สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวสารอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจ จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และลาลีกาสเปน ในคืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา เกมสำคัญหลายคู่ทั้งการลุ้นแชมป์ลีก และการไล่ล่าตำแหน่งท็อปโฟร์รวมถึงเกมอำลาสโมสรของบรรดานักเตะ และกุนซือชื่อดัง เรามาติดตามและสรุปผลการแข่งขันที่น่าสนใจกันครับ แต่ก่อนฟังข่าว ฝากกดไลค์และ Subscribe รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการลูกหนัง เริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ติดต่อกัน ด้วยชัยชนะ 3-1 เหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์อังกฤษที่ทำได้ พวกเขามีโอกาสทำดับเบิลแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน เมื่อเตรียมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพวันที่ 3 มิถุนายนนี้ ส่วนอาร์เซนอลพลาดท่าเสียจ่าฝูงให้กับแมนซิตี้ในช่วงโค้งสุดท้ายทำให้พวกเขาต้องรอคว้าแชมป์ลีกสูงสุดต่อไปเป็นปีที่ 20 แม้ว่าจะเฉือนเอาชนะเอฟเวอร์ตันวูดวิด 2-1 จากประตูชัยของไคฮาแวนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในขณะที่ลิเวอร์พูลปิดฉากฤดูกาลด้วยการเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 ในเกมอำลาสนามของกุนซือชาวเยอรมันอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ หลังจากเขานำทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และพรีเมียร์ลีก 1 สมัย ตลอดระยะเวลา 9 ปี ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่จากสโมสรเฟเยนูร์ดในฤดูกาลหน้า ท่ามกลางบรรยากาศอันซาบซึ้งของแฟนบอลหงส์แดงที่แอนฟิลด์สำหรับศึกลาลีกาสเปน อเล็กซานเดอร์ เซอร์ล็อตหัวหอกชาวนอร์เวย์ระเบิดฟอร์มทำแฮตทริก ช่วยให้บียาเรอัลไล่ตามตีเสมอจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริด 4-4 ทั้งที่ตามหลังอยู่ถึง 4-1 ในครึ่งแรก นอกจากนี้เขายังขึ้นนำดาวซัลโวของลีกด้วยผลงาน 23 ประตู ส่วนเรอัลมาดริดจะไปโฟกัสกับนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นคือผลการแข่งขันฟุตบอลคู่สำคัญในคืนที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตข่าวกีฬาครั้งต่อไป สวัสดีครับ